สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับพบกับผมช่างแบงค์ครับ DIY ง่ายๆครับสไตล์ช่างแบงค์นะครับ วันนี้ช่วงนี้อากาศมันร้อนครับอีกแล้ว เรามาทำเครื่องดื่มเย็นๆกันดีกว่านะฮะ แต่ที่ผมก็ฮิต เห็นเขาเนี่ยฮิตๆกันมากๆเลยก็อิตาเลียน โซดามันเป็นยังไงไม่รู้แต่ว่า มาชมอิตาเลียนไทยๆมะนาวน้ำแดงโซดา ของผมกันดีกว่านะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ นี่อุปกรณ์นะครับง่ายๆครับหาได้ทั่วไปนะครับ น้ำแดงครับขาดไม่ได้เลยครับ น้ำแดง ยี่ห้อ ไม่โฆษณาให้เขานะครับ โซดาครับ น้ำเปล่า มะนาว โหลนะครับที่ใส่ไว้ใส่ทานแล้วก็น้ำแข็งนะครับ อันนี้สูตรนี้ง่ายมากเลยครับถ้าใครทำตามรับรองอร่อยทุกท่านนะครับทุกท่านทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขอวางกล้องก่อนนะครับ มาเริ่มจาก ใส่น้ำแดงลงไปครับผสมก่อน อัตราส่วนก็ ตัวนี้เราจะรินให้เป็นชั้นสีนะครับ2ชั้นเหมือนอะไร Italian soda นะครับเราผสมไปเลยเข้มข้นหน่อยหนึ่ง ประมาณ นี่ฮะประมาณนี้ก็ได้นี่ก็ถือว่าเข้มข้นละ ครับ แล้วเราจะ ผสมน้ำเปล่าก่อน เพื่อไม่ให้มันเข้มเกินไปนะครับเข้มพอดี อีกเท่าหนึ่งอีกส่วนหนึ่งครับ น้ำแดงส่วนหนึ่ง น้ำเปล่าส่วนหนึ่งนะครับนี่ดูอัตราส่วนนะครับ ผสมแค่นี้ บางท่านอาจจะชอบหวานกว่านี้ผสมมากกว่านี้ก็ได้ครับแต่ว่าเวลาใส่น้ำแข็งแล้วใส่โซดามันจะเป็นชั้นสวยงามนะครับอันนี้เผื่อไว้ใส่น้ำแข็ง นี่ ดูได้เลยครับ ใส่น้ำแข็งเลยครับ สูตรนี้ง่ายมากทำกินได้ทุกที่ครับ ทุกบ้านทุกเพศทุกวัยทำได้หมดครับ สูตรนี้ช่างแบงค์ทำประจำเลย เสร็จ นี่อันนี้ทีเด็ดนะครับมะนาว ใส่ลงไปตรงกลางครับ นี่เนี่ยเห็นไหม นี่น้ำแดงนะครับ ใครจะชอบ หวานกว่านี้ก็เติมน้ำแดงอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ นี่ครับเป็นสองชั้นละ โหมันจะเสร็จแล้วนะเนี่ยนิดเดียวเอง โอเคครับนี่ตอนนี้ใส่โซดาแล้ว ใส่โซดาได้เลยครับ โอ้ สวยงามครับผม เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ เนี่ยฮะ กล้องโฟกัสนะครับ ได้แล้วครับ อันนี้ตั้งชื่อว่าอะไรดีอะอิตาเลียนผสมไทยแลนด์นะเพราะถ้าเป็น Italian soda เขาจะเป็นน้ำผลไม้หวานๆนะครับเขาคงไม่ใช่เฮลบอยอย่างเราเนี่ยมีหลอดนะ ไม่ต้องคนนะครับ เวลารับประทานเนี่ย ดูนะครับตั้งแต่ข้างล่างนะครับเนี่ยแดงๆนะครับเนี่ยขึ้นมาข้างบน ผ่านโซดานะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ <laughs> ดูนะครับ
ก็ใส่ก็คือต้องกัน
หอมมากครับหอมเลมอนมะนาว ก็เป็นมะนาวแป้นพิจิตรบ้านเรานี่แหละครับไม่ต้องเลมอนหรอกครับมะนาว ตำส้มตำมะนาวแป้นธรรมดาเนี่ยครับดูฮะ เอาสุดยอดอีกหนึ่งเมนูนะครับทำง่ายๆ บายช่างแบงค์นะครับ ผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับ โอเคครับขอให้ ทุกท่านนะครับดับกระหายคลายร้อนไปกับเมนูนี้แล้วก็ฝากกดติดตาม Subscriber ให้กับช่องสบายโมบายทีวีให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ